ดำก็ไม่รู้เรื่อง
อ้าว
เขาบอกว่า
ปู่ปู่ดำยังไม่ปู่ดำยังไม่กลับบ่ลูก
ไม่กลับจะบอกบอกวิธีบอกเลขวิธี
โอ้ปู่ดำจะมาบอกเลยตอนนี้เพราะว่างวดที่แล้วปู่ดำไม่ได้บอกหวยอ่ะ ใช่ไหมลูก
ให้มาให้ไม่เฮียงอะให้ลูกแก้วลูกหนึ่งไม่เฮียงก็กำเอา
เออ
เขาบอกเขาเคยถูกอยู่นะ
เออ
ห้าเก้า
ก็ พ่อไม่รู้ เพราะว่าปู่
ห้าเก้านะเขาบอกไม่เฮียง
ปู่ดำให้ไม่เฮียงแต่ว่าปู่ดำ ไม่ได้ บอกไม่เฮียงให้บอกหวยมีแต่บอกว่าปู่ดำให้ลูกแก้วไม่เฮียงเฉย
ใช่
ๆอืม แล้ว
เขาไหวโทรมาได้ออกคลิปอ่ะ
ฮะ
เขาไหวโทรมามันตัดให้
ปู่ดำ
ไม่ให้
ปู่ดำอยู่ไหนลูก
ปู่ดำก็อยู่กับถุงเงินนี่แหละ
เออ แล้ว ปู่ดำนอนกับใครลูก
ปู่ดำนอนกับปู่กว้าง
อืม
ปู่กว้างนอนกับพี่หนุ่มกับพี่นิน พี่จะบอกว่า
อืม
ปู่กว้างเอ้ย ใครจะแน่กว่ากัน
เออ
เขาเถียงกันนะพ่อ
เออ
เขาเถียงกันกับปู่ดำกับปู่กว้าง
อืม อ๋อ
ปู่ดำเถียงกับปู่กว้าง
เออ
บอกว่าใครจะแน่กว่ากัน
เออ
ก็ไม่สู้ปู่กว้างนะ
อืม
ปู่ดำบอกไม่ถูก
อืม
ไม่สู้กับปู่ปู่กว้างปู่กว้างบอกรู้ดีกว่านะ
เออใช่
ใช่ไหมพ่อ
อืม
อย่ามาตีของเงินนะ
อืม
มันพูดตามตรง
อืม
ปู่ดำ ปู่ดำจะใส่กางเกงกันนะ
นะปู่ดำไปใส่กางเกง
ใช่จะใส่กางเกง
อ๋อ
บอกซื้อกางเกงให้ปู่หน่อยสิ ไม่พยายามซื้อกางเกงให้ให้เหมือนถุงเงินให้ปู่หน่อยสิ ปู่ขาดไปแล้ว
อ๋อ
บอกปู่จะเอาสีอะไรจะ
อ๋อ
เอฟ ซี ซื้อให้
เออ ปู่ดำใส่สีอะไรลูก
ปู่ดำจะใส่สีฟ้า
ปู่ดำใส่สีฟ้า
เสื้อสี สีเหลืองเขนะ
อืม เป็น ใส่ผ้าเป็นโจงกระเบนบ่ลูก
ครับแล้วก็ใส่เสื้อสีเหลืองลายดอกไม้
โอ้ กางเกงสีฟ้า เสื้อสีเหลือง
ครับ
โอ้ก็บอกให้ปู่ดำบอกหวยให้ถูกสิลูก เอฟ ซี เขาจะได้ซื้อให้
ครับ
ปู่ดำเอาให้สามตัวแตกนะงวดนี้บอกงี้ลูก เอฟซี จะได้ซื้อให้
ปู่ดำ ปู่ดำ สามตัวแตกเลยนะ
เพราะว่า ปู่ดำงวดที่แล้วก็ไม่ได้ลงคลิปปู่ดำ สักคลิปเลย ลงแต่ของถุงเงินกับปู่กว้าง แล้วถุงเงินจะไปนั่งสมาธิก่อนเลยลูก ถุงเงิน ถุงเงินจะไปนั่งสมาธิก่อนนะ เอา ทำไมเงียบอ่ะลูก ไม่ใช่หูไปโดนไม้เหรอ พ่อไม่ได้ยินเลยเนี่ย ถุงเงิน เอา ถุงเงินหลับได้ไงไหนบอกว่าปู่ปู่ดำ
ผมไม่
จะบอกหวยนะลูก
ผมเงินปวดหูแล้วก็น้ำตาไหลด้วยนะพ่อไหว
นะ
ครับอยู่ก็เป็นขึ้นมา
อืม
แล้วปู่ดำบอกว่า ของใครจะจะแน่กว่ากัน
อ๋อปู่ดำจะแข่งกับปู่กว้างแล้วลูก
ครับ
ว่าใครจะแม่นกว่ากันใช่ไหม
ครับ
อืม
ใครจะแม่นกว่ากัน
เออ
ก็เลยบอกว่าเมียงเอ้ย เมียงเอ้ย ก็เขาบอกไปอย่างนั้นแหละพ่อ
เออ
โอ้อย่าพูดมากเลยแข่งกันเลยนะ
เออ
ใครจะแน่กันวันที่สิบหก
อ๋อ
ปู่ดำบอกใครจะแน่กว่ากัน
เออ
เลขปู่ดำนะพ่อนะ
อืม
เลขปู่ดำพ่อฟังนะ
อืม
มันสาม สาม เจ็ด สามเจ็ดหนึ่งนะพ่อนะ
อืม
สามเจ็ดหนึ่ง สามเจ็ดหนึ่งนะพ่อนะ เลขปู่ดำสามเจ็ดหนึ่งนะ
อ๋อเลขปู่ดำสามเจ็ดหนึ่ง
ครับแล้วก็ เจ็ดหนึ่งนะพ่อนะ มีแค่นั้นแหละ
อืม เออ
เงิน พ่อไหว
อืม ฮะ
พ่อได้ยังผมเงินจะนอนแล้วนะ
เอาถุงเงินจะนอนแล้ว ปู่ดำบอกแค่นี้บ่ลูก
ครับ ครับพ่อถุงเงินง่วง
ถุงเงินง่วงแล้ว
ครับปวดหูอ่ะน้ำตาไหลแล้วอ่ะ
โอ้
ผมไม่ไหวแล้วปวดหูมาก
เออ อืม
เพื่อปิดโทรศัพท์อยู่แล้วของมันง่วงมากเลย
ถุงเงินง่วงมากเลยถุงเงินจะหลับแล้วบ่ลูก
ครับ
อืม นะ เออหลับซะลูก ครับ เอฟ ซี ครับน้องถุงเงินเพิ่นก็ง่วงนอนว่าซั่นว่าครับ เอฟ ซี แห่งโทรมาว่าปู่ดำปู่ดำ อยากให้บอกเลขว่าซั่นครับ เพิ่นก็ เปล่าโทรมาบอกแต่ว่าเทิงเว้าเทิงเงียบไปเนาะครับเนาะก็ว่ามันอันไปทางใด เลย โทรไปหาปิดสายแล้วก็โทรไปหาใหม่ว่าเผลอหลับครับว่าซั่นครับ เอฟ ซี ครับผม โอ้โห ง่วงป่านนี้ก็ยังจะโทรมาอยู่ว่าซั่นดอกว่า เอฟ ซี ครับครับเนาะ ปู่ดำ บอกแล้วเด้อครับเด้องวดที่แล้วปู่ดำบ่ได้บอกนำหมู่ครับ แต่ว่า มีแต่เพิ่นเอาลูกแก้วมาให้แม่เฮียงซื่อๆ ก็เนาะบ่ได้ตีเป็นเลข แม่เฮียงก็บ่ให้ฟังอยู่ดอกครับว่าปู่ดำเอาลูกแก้วมาให้ลูกหนึ่งว่าซั่น เอามือกอบเอาว่าซั่นว่า ลูกแก้วมันก็เก่าเพิ่นว่าตีเป็นมือเพิ่นหานะครับเนาะแต่ว่าบัดเพิ่นแม่นที่สุดคือแม่เฮียง ฝันว่ารถมาต่ำท้ายรถบ่ไหวหั่นล่ะ เอาเลขของน้องของเงินไปเสี่ยงนะครับหาหนึ่งเก้า นะครับเนาะแล้วก็ฝันว่า ไปต่ำเขาอยู่สี่แยกบัดรถมาต่ำท้ายอีกทะเบียนขนาดกับศูนย์ห้าเก้าอีกครับพี่ซี่ครับผมอันนั้นคือแม่เฮียงฝันเนาะครับเนาะ แต่บัดนี้เป็นเลขของปู่ดำ แม่เฮียงบ่ได้เว้าน้องถุงเงินมาเว้าแทน บอกว่าอยากให้น้องถุงเงินมาบอกให้ว่าซั่นครับพี่ซี่ครับผม แต่ก็ฟังจากแม่เฮียงอีกเนาะครับเนาะ เดี๋ยว แม่เฮียงเพิ่นสิเล่าให้ฟังอีกทีนึงเป็นคลิปแม่เฮียงเล่าอันนี้คลิปนี้คือน้องถุงเงินเพิ่นมาเล่าให้ฟังครับพี่ซี่ครับผม อันนี้นะครับเนาะ พอไว้ก็ ว่าสินอนแล้วครับเดึกล่ะ บ่ได้นอนนะครับเนาะลุกขึ้นมารับโทรศัพท์น้องถุงเงิน ก็เลยมาออกคลิปของปู่ดำ บอกเลยครับเอ้ย เอฟ ซี ครับบัตรทุกตัวพอไว้ก็สิตัดเพิ่นบอกแค่สามตัวก็สิตัดไว้เนาะครับเนาะแต่ว่าปู่ดำนี่ก็บอกว่าสิบ่ออกคลิปดูเด้อครับสิออกคลิปงวดละสองเทื่อสามเทื่ออย่างหลายครับคือปู่กว้างนะครับ เอฟ ซี ครับผม ปู่กว้างก็งวดงวดที่แล้วออกสามคลิปเนาะครับเนาะ ก็แห่งว่าเข้าตรงๆเลขตัวเดียวได้หดสองเด้งครับพี่ครับผม เอาปอกหาเก้าก็เป็นหาหกนะครับเนาะ หกหา เก้าหากลับไปกลับมาแห่งว่า เอฟ ซี ก็ได้สองเด้งครับพี่ครับผมเอาสำหรับคลิปนี้เป็นของปู่ดำนะครับเด้อ ปู่ดำคลิปแรกสิเขียนไว้ก่อนครับพี่ครับบัดนี้มันค่อยบ่สับสน คลิปที่หนึ่งที่สองของปู่ดำปู่กว้างของน้องถุงเงินครับพี่ครับผม สามเจ็ดหนึ่งของปู่ดำบ่คือของปู่กว้างเลยครับพี่ครับผมนะคนละตัวเลยแต่ว่าครับ บ่เป็นเอ่อเป็นคนละตัวเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับผมก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ ทางช่องเป็นสื่อกลางสื่อครับ เอฟ ซี ครับผม ทำขึ้นเป็นแนวทางให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนเอาไปพิจารณาเบิ่งครับเอา คลิปนี้ ของปู่ดำล้วนๆครับพี่ครับผมแต่ว่าน้องถุงเงินเป็นผู้มาฟัง บอกว่าในจบคลิปสำดอกรับก่อนอยากนอนแห้งมาสั่นครับ เอฟ ซี ครับผมหวยก็เลยเด็กมาบอกต่อให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนได้ฟังนำกันครับ เอฟ ซี ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยให้เป็นเศรษฐีนะครับเด้อขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับสวัสดีงามครับผม